สภารับหลักการร่างพรบคุ้มครองแรงงาน สอง ฉบับตั้งกรรมาธิการพิจารณาทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลาพักร้อนไม่น้อยกว่า สิบ วัน และให้สิทธิ์ลูกจ้างหญิง ลาป่วยประจำเดือน สาม วันไม่รวมในลาป่วย พร้อมลาดูแลคนใกล้ชิดและจัดมุมให้นมบุตรค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานร่วมกันจำนวน สอง ฉบับ โดยในฉบับแรกนายจลัดคุ้มไข่น้ำสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกับคณะเป็นผู้เสนอ ส่วนฉบับที่สองนางสาววรรณวิภาไม้สนสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกับคณะเป็นผู้เสนอค่ะ โดยสสส่วนใหญ่อภิปรายสนับสนุนให้คุ้มครองแรงงานเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตเป็นจริงและได้รับความเป็นธรรมเพราะหากแรงงานได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและส่งผลดีกับเศรษฐกิจ โดยหลังการอภิปรายที่ประชุมมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับและกำหนดแปรบัญญัติในชั้นคณะกรรมาธิการ สิบห้า วันสำหรับร่างฉบับของนายจลัดมีสาระสำคัญคือเสนอให้เวลาทำงานของลูกจ้างในหนึ่งสัปดาห์ต้องไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมง ยกเว้นงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยของลูกจ้างภายในสัปดาห์ต้องไม่เกิน สามสิบห้า ชั่วโมงค่ะรวมถึงให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่า สอง วันต่อสัปดาห์โดยวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องมีระยะห่างกันไม่เกิน ห้า วันนอกจากนี้ยังกำหนดให้ลูกจ้างที่ทำงานต่อเนื่องครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมีสิทธิ์ลาหยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่า สิบ วันทำงานและในปีต่อมานายจ้างอาจกำหนดวันลาหยุดพักผ่อนประจำปีให้มากกว่า สิบ วันก็ได้ส่วนลูกจ้างซึ่งยังทำงานไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอาจกำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้แก่ลูกจ้างโดยคำนวณให้ตามส่วนค่ะขณะที่ร่างฉบับของคุณวรรณวิภาเน้นคุ้มครองลูกจ้างสตรีโดยเสนอให้การจ้างงานมีความเท่าเทียมในทุกด้านกำหนดให้การลาเนื่องจากมีประจำเดือนไม่ถือว่าเป็นการลาป่วยค่ะโดยลาได้ไม่เกิน สาม วันต่อเดือนไม่นับรวมวันหยุดที่มีระหว่างลาทั้งนี้ต้องจัดให้มีสถานที่ที่เหมาะสมในการให้นมบุตรหรือบีบเก็บน้ำนมในที่ทำงานไม่น้อยกว่า สอง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีตลอดระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีหลังคลอดค่ะรวมถึงให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาไปดูแลบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่รักษาอาการป่วยในฐานะผู้ป่วยในหรือผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลทางร่างกายและจิตใจปีละไม่เกิน สิบห้า วันทำงานหากลาตั้งแต่ ห้า วันทำงานขึ้นไปนายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์ปัจจุบันชั้นหนึ่งหรือใบรับรองแพทย์ของสถานพยาบาลทางราชการหรือใบมรณบัตรของบุคคลที่ลูกจ้างลาไปดูแลค่ะ